รถมารถมา
วิ่งมาจนเจอ เฮ้ยอะไรอ่ะไม่รู้ เฮ้ยอะไรอ่ะอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยนกแก้วไม่อยู่อ่ะ
นกแก้วอยู่ไหน
นู่นไงนั่นไงไอตัว มันไปสูงแล้วอ่ะ
นกแก้วอยู่ไหนไป
ขอดมบนได้ก่อนนะ
ไปนี่ลูก
กระต่ายไปเลยมันนะ
ดูว่าใครคือมีลูกสาวบอกคุณ เขาว่าน้าแบบนี้เลย ฉันบอกออกลูกลูกสาวเพราะว่ามันเป็นสาวมันว่า นี่เห็นบอกมันน้าใครซันเดย์บอกผู้หญิงเนาะ
กระต่ายอาจารย์ไม่ กระต่ายอาจารย์ไม่สบายก็ได้
เขาเขาไปหาแม่ไม่ต้องกลัว ไปตรงไหน ไม่ไป ไปกันนิดนึง ไปไหน ไหนเอาถ่ายรูปแล้วก็จะพาไป อ่ะ เอออ่ะอ่ะยืนหันหน้าหันหน้ามา